สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ แต่เช้าวันนี้ประเทศอังกฤษนะคะ ทางนอกยังเย็นอยู่เลยนะคะ เดือนเมษาแล้วเมื่อวานนี้หิมะตกนิดหน่อย ก็เพาะผักไว้ จะเริ่มเอาไปไว้ลงแปลงนะคะ แต่ต้องเพาะในห้องเป็น conservatory ที่บ้านนะคะ ต้องอยู่ใน อยากทำเกษตร อยากปลูกผักอยู่ประเทศนอกนี่ก็ลำบากเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นต้น celery นะคะ ก็เอาแยกมาใส่กระถางไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ต้นเล็กนี่จะเป็นพริกจินดาไทยเรานี่ พริกจินดานี่สงสัยจะต้องเอาไว้ในห้องนี้นะคะ เพราะออกนอกไม่ได้เพราะอากาศมัน อันนี้เป็นพริกแอฟริกานะพริกเผ็ดๆ มีพริกจินดาอยู่สามสี่ต้น ก็ไม่ได้ปลูกเยอะ เพราะว่าปลูกผักไทยนี่ อันนี้เป็นฟักทองนะคะ เอามาใส่กระถางไว้ ฟักทองปลูกไว้พอไว้หกต้นนะคะ คือปลูกไว้ให้พอกินนะคะ ไม่ได้ปลูกเยอะ อันนี้ก็เป็นสลัดนะคะ นี่โรยไว้ประมาณนั้นได้หนึ่งอาทิตย์ อันนี้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์น่าจะเป็นเดือน สิ้นสิ้นเดือนเมษาเนี่ยจะเอาลงไปเอาลงแปลงนะคะ มีมีหลายแบบ มี red oak green oak อะไรเนี่ย แล้วก็ผักกาดเขียว เอามาผสมผสมกัน mix mix เวลากินมันก็แซ่บๆ อันนี้ถั่วนะคะ ถั่วยังไม่งอกนะคะ ถั่วยังไม่งอก อันนี้เป็นคะน้ากะหล่ำมันไม่เชิงคะน้าเป็นกะหล่ำรูปหัวใจ โตแล้วเตรียมลงแปลงแล้วแต่ยังเอาลงไม่ได้เพราะประเทศอังกฤษต้นขนาดนี้มันลงแปลงได้แล้วแต่มันอากาศมันยังเย็นอยู่ด้านนอก อันนี้ต้นเดี๋ยวเดี๋ยวต้นโกเชตโกเชตของฝรั่งนะคะ คล้ายๆลูกบวบเอามาผัดเอามาแกงเขียวหวานอะไร อันนี้โรยไอ้พวกหอมแบ่ง เม็ดเล็กๆหอมแบ่งกำลังขึ้นมาหน่อยๆก็หลายวันแล้วนะเพิ่งงอกมานิดหน่อย หอมแบ่ง เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อต้นหอม อากาศข้างนอกประเทศอังกฤษยังเย็นเยือกอยู่ ไม่ได้เอาปลูกตรงนี้นะตรงนี้ยังปลูกดอกไม้ไม่ได้เลย ไม่ได้เอาดอกไม้หน้าหนาวมาลง เดี๋ยววันนี้ต้องไปซื้อดอกไม้มาใส่กระถาง ต้นพัมดูต้นพัมกำลังออกดอกจะให้มาดูต้นพัม พัมกำลังออกดอก เย็นมากเลยนะคะเนี่ย เสียงนกร้องประเทศอังกฤษ อากาศท้องฟ้านี่คุณเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยถ้าคุณไปอยู่ตอนนี้อากาศมันเย็นเหมือนกับอยู่ในต้องช่องแช่แข็งเลยนะเนี่ย วันนี้เย็น ต้นแอปเปิล กำลังจะออกใบหน่อย ออกใบออกดอก เดือนเมษาประเทศอังกฤษยังเย็นระเยือกอยู่เลยวันนี้ สวนตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะคะหลังบ้าน ยังโล่งๆอยู่ หนาวหนาวเข้าบ้านก่อนนะคะ ก็ต้องมาเพาะพังเพาะพันธุ์ เบี้ยผักอะไรในบ้านก่อนนะคะ ในห้องกระจก แค่นี้ก่อนนะคะกับป้าอ้อม กับการเพาะผักของป้าอ้อม วันนี้ก็ทำเมไอ้ไอ้นี่อยู่ป้าทำไอ้ อะไรนะเขาเรียก โปรตีน โปรตีนไข่โปรตีนนมสด เอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา อันนี้ก็เป็นโปรตีนไข่ ทำวันนี้เองนะคะแต่ไว้ต้องทำไว้ต้องหมักไว้ได้สามวันนึงจะใช้ได้ ก็อยู่ดูใน YouTube หน่อยนะคะว่าเขาทำยังไงมันมี มันมีนมเปรี้ยว ใส่ไข่ห้าฟองอันนี้โปรตีนไข่ใส่นมนมเปรี้ยวใส่ น้ำตาลทรายแดง อันนี้ก็โปรตีนนมสดก็ใช้นมกล่องนมจืด แล้วก็ใส่นมเปรี้ยวมันมีอยู่ใน YouTube นะคะก็ดูใน YouTube นะคะ แล้วก็เอาไว้ผสมน้ำรดผักนะคะเป็นวิตามิน คงหมักไว้สามวันตามที่เขาบอกนะคะก็จะลองดูว่ามันจะเป็นยังไง แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ตอนลงแปลงผักอีกทีนะคะสำหรับแปลงผัก